หญิงสามัญชนคนแรกที่ได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่ สิบ ชั้นที่ หนึ่ง วปรหนึ่ง เหรียญรัตนาภรณ์ เป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นบำเหน็จในพระองค์พระมหากษัตริย์ สถาปนาขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ ห้า สำหรับพระราชทานแก่ผู้ที่ทำความดีความชอบ ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ทั้งส่วนราชการและส่วนพระองค์ มีทั้งหมด ห้า ลำดับชั้น เหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลปัจจุบัน สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีลักษณะเป็นวงกลม มีอักษรพระบรมนามาภิไธย วปร อยู่ในขอบวงกลม ซึ่งมีรัศมีและมีหูสำหรับร้อยแพรแถบ แบ่งออกเป็น ห้า ชั้น ได้แก่ ชั้นที่ หนึ่ง ย่อว่า วปรหนึ่ง มีลักษณะเป็นอักษรพระปรมาภิไธย วปร ทองคำประดับเพชรทั้งดวง ชั้นที่สอง ย่อว่า วปรสอง มีลักษณะเป็นอักษรพระปรมาภิไธย วปร ทองคำลงยาสีขาว ขอบเรือนเงินประดับเพชร ชั้นที่สาม ย่อว่า วปรสาม มีลักษณะเป็นอักษรพระปรมาภิไธย วปร กะไหล่ทองลงยาสีขาว ขอบทรงทองคำ ชั้นที่สี่ ย่อว่า วปรสี่ มีลักษณะเป็นอักษรพระปรมาภิไธย วปร กะไหล่ทอง ขอบทรงเงิน ชั้นที่ห้า ย่อว่า วปรห้า มีลักษณะเป็นอักษรพระปรมาภิไธย วปร เงิน ขอบทรงเงิน ปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ สิบ ชั้นที่หนึ่ง แก่พระบรมวงศานุวงศ์รวม สิบสอง พระองค์ และมีสามัญชนที่ได้รับพระราชทานรวม สี่ คน เรียงลำดับตามวันที่ได้รับพระราชทานดังนี้ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หญิงสามัญชนคนแรกที่ได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่ สิบ ชั้นที่หนึ่ง ได้แก่ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ที่ได้รับเหรียญรัตนาภรณ์มีดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระราชินีสุทิดา พระอิสริยยศในขณะนั้น สอง พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ที่ได้รับเหรียญรัตนาภรณ์มีดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สาม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี สี่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ แปด พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เก้า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หม่อมเจ้าภีเสด็จ รัชนี และท่านผู้หญิงทัศนาวลัย สอนสงคราม ล่าสุดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงออนอนง ปิยนาถวชิรพัฒน์